พักพี่นอ้องพักอจับสวัสดีค่ะสวัสดีส,ส,ดสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อจููาุุ๊กคนมือน,นี้ก็มาพกกบ,พก,บ,พก,ก,บพกับพ่อโคคือเก้าคือเดือพี่น้องเพิ่มเติมก็คือเมนูพัดกับ,บ,กบเข้ปาปลาหมึกหมูสับพี่น้อง แล้วก็มีไข่ดาวซี่วงคนละสองมักแดงผักซี่น้าพี่น้องผักแก่มนกับบะหมี่ร้ายมันอีพี่น้องเนาะผัดกะเพราทับพี่น้องเนาะกินเมนูง่ายๆ่าไม่น้องเมนูนี้บ่ได้กินนานแล้วพี่น้องเอ้ยผัดกะเพรานี่เนาะแม่นเกือบหลายเดือนแล้วพี่น้องเอ้ยเอ้าพี่น้องก่อนจะกินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องกินไปแชร์ไปนะแชแนลฝากเป็นกำลังใจสาวนายกับพ่อครัวคือเก้าอะไรพี่น้องมาทุกทุกมือครับสาวนายกับพ่อครัวคือเก้าทุกทุกมือเลยสาวบ่ได้มาน้ำมาพี่น้องมากินน้ำกันเลยจ้ะ เอาซ้อนหน่อยังมาตักกินกน้ำจิ้มด้พี่น้องเด้อเบิ้งพี่น้องคอยว่าวประดัให้พ่อครัวว่าวหนันงปลาหมึกเน้นๆเ,เลยพี่น้องเวย้ยตักปลาหมึกทงหมูซับกินแบบเมนูแบบง่ายๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ยต่ำมากหลายมือ้อเนาะพี่น้องเนาะเป็นบรรยากาศากกบ้างเมนูน้ำกิ้เด้อพี่น้องแซ่บคักเมนูนีนเฮ็ดเองได้พักพี่น้องพักอืม khó quá, ừ, mướn chảnh hêu khao, hơi nó sẹp rồi, các bạn múc năm thì rồi chặt dạ. ừ. thầy đào đập dơm dơm mọi ลายกระาพ้าากเก็บมาน้ำชวนน้อยนะเป็นน้อยห <c oughs> อมใสน้ำนนะ้ำ <c oughs> คนอ่อนนำะ <c oughs> bơ với nó hải đảo thì em dướng đây yeah. mm. tàu ừ, Lăng nhiều hào gì mới nói วันนี้อากาศร้อนมีลมไม่ร้อนเงียบเงียบวันมีลมเราไปนองเงียบเดี๋ยวนี้บนโตกะป่ะยังต๊ะว่านอนจะได้สบาย เมนูง่ายๆพี่น้องสดาติสุดยอด ข้าก้อนบักใ่เนา

กินกระเพร่มมามันก็ได้เนือ้อเยอะเอ้โหค่ะ น้ำปะมุ่มัดเข้า อิ่มพี่น้องเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮากับบอมมดกัพี่น้องพักกับเภากันยังเหลือน้อพี่น้องเนาะพักกันยังเหลือมัแต่งกันยังเหลือน้อพี่น้องเนาะอิ่มพี่น้องอิ่มหลายพี่น้องเข้าแน่นเลยไปบ่เป็นแล้วพี่น้อค่ะเช้าวไหนก็ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลน์ทุกเมนพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้าหลายๆพีี่่น้องทติดตามรับชมเนาะเอ้า เอาก็คลิปนี้เอาก็บจบเพียงคำนี้คลิปหน้าพ่อครันไม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่อกินไปแชร์ไปในะชน่องแอลปกเป็นกํลังใจชาวไร่พวว่อครัวพี่น้องเอากลับมาสวัสดีสสดครับ